ก็สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่อยู่พัก ค่ายทหารนะครับผมงานช้าง จังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้ก็ ปล่อยให้กับ พพลายสินทรัพย์กับน้องมุกนะครับผมอยู่ด้วยกันนะครับผม จะ พลายสินทรัพย์ก็จะใส่ปลอกนะครับผมแล้วก็ปล่อยโซ่ยาวนะครับผมปล่อยโซ่ยาว น้องมุกไม่ได้ล่ามนะครับผมน้องมุกไม่ได้ ล่ามไว้นะครับผมปล่อยเหมือนกันเลยนะครับผม เมื่อวานก็ทั้งวันเลยนะครับปล่อยอยู่ด้วยกันทั้งวันเลย เมื่อวานก็มีอาการ พอพลายของเราก็มีอาการอยากจะขึ้นน้องมุกนะครับผม แต่ขึ้นไม่ไหวนะครับขึ้นไม่ได้นะครับผม นี้ก็เลย บรรยากาศตอน หลังจากซ้อมเสร็จนะครับผมก็กลับค่ายนะครับผม มาปล่อยกินหญ้าตาม ธรรมชาตินะครับผมนี่ ถูกใจแกเลยนะครับผมพ่อพลายของเรา เมื่อคืนก็ไม่มีหญ้านะครับผม เมื่อคืนหญ้าไม่ได้มาส่งนะครับก็ไม่มีด้วยนะครับผม ได้แต่ตัดต้นข่อยนะครับผมให้กินนะครับผม บรรยากาศ ช่วง 10 โมงนะครับ 11 โมงนะครับตอนนี้ ก็เพิ่งอาบน้ำขึ้นมานะครับผมลงน้ำสระ ขึ้นมาก็มาปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกัน2เชือกนะครับผม ก็จะมีร่มนะครับผมร่มนี้ร่มต้นฉำฉานะครับผม ก็ทางโน้นก็ต้น ก็เรียกต้นอะไรต้น พวกควานก็จำไม่ได้นะครับผม ความสุขของน้องช้างนะครับผมที่ได้อยู่ด้วยกัน ผู้บ่าวผู้สาว วันนี้จะมีขึ้นนะจะมี จะขึ้นหรือเปล่านะจะขึ้นน้องมุกอีกหรือเปล่าเนาะพ่อพลายของเราวันนี้นะครับผม เมื่อคืนก็ควานก็ใจตุ้มๆต่อมๆนะครับผมเมื่อวานนะครับ ใจตุ้มๆต่อมๆเลยนะครับผม แต่ก็โชคดีนะครับผมที่เขาไม่มีอาการ หวงนะครับผมหึงหวง ตัวเมียนะครับผม เขาไม่หวงน้องมุกนะครับผม แต่น้องมุกอยู่กับพ่อซินแล้วไม่ยอมไปไหนเลยนะครับไม่ออกไปไหนเลย พออยู่ เรียกยังไงก็ไม่มานะครับผมเรียกยังไงก็ไม่ยอมออกมานะครับผม เมื่อวานพ่อสินของเราคึกมาก ไม่รู้ว่าเหนื่อยมาจาก ไปแห่งานก็นิดเดียวแต่นั่นคือยืนรถนะครับยืนบนรถนานนะครับนานไปหน่อยนะครับผม ก็ออก จากวัด ที่อำเภอเกษตรวิสัยมาก็ ไกลนะครับผม ก็ติดเขตติดต่อนะครับผม อำเภอเกษตรวิสัยกับอำเภอชุมพลนะครับผมเขตติดต่อกัน สุรินทร์กับร้อยเอ็ดนะครับผม ก็แห่ไม่ไกลนะครับผมแห่ของ หลวงตานะครับผมเรา เป็นวัดที่พ่อควานก็ไป แบบว่าไปดูนะครับว่าไปดูว่าน้องมุกจะหายหรือเปล่านะครับผม ก็ไปช่วยใน ช่วยนะครับผมไปช่วยเฉยๆนะครับ ก็ท่านให้คะแนนมาก็จ่ายค่ารถนะครับผม ก็มาถึงก็ ลงรถได้ก็ตรงบริเวณที่เราลงรถรอบแรกก็ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเรา เสียเปรียบช้างนะครับผมเราเสียเปรียบช้างเพราะว่าช้างเขาจะอยู่สูงกว่าเรา อยู่ต่ำกว่าเขาจะได้เปรียบนะครับผมก็จะเป็นอันตรายกับควานนะครับผม ควานก็เลยตัดสินใจพาย้ายออกมาอยู่ข้างนอกนะครับผม เพื่อความปลอดภัยทั้งคนและช้างนะครับผม ตัดสินใจกันเร่งด่วนนะครับผมก็จะมาได้ที่พัก อยู่ห่างกับน้องบ้างห่างน้องอยู่นะห่างกับพ่อพลายสินทรัพย์กับน้องมุกอยู่นะครับก็ ไม่ห่างมากก็เดินมาแป๊บเดียวแต่จะมีบังนะครับผมจะมีเนินดินบังนะครับก็เลยจะมองไม่เห็นนะครับผมตอนกลางคืน แต่ก็เดินออกมาดูก็ส่องไฟฉายมาจะเห็นเลยนะครับผม น้องมุกไปนู่นแล้ว น้องมุกเดินกินในร่มพอสินกินตากแดด นี่ครับ ความสุขน้องช้างนะครับผมถึงแดดจะร้อนก็อยากจะกินนะครับผม น้องมุกลุยป่าไปแล้ว น้องมุกลุยป่าไปแล้วป่าน้ำเล็บแมวนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศอยู่ค่ายทหารนะครับผม งานช้างปีนี้นะครับผม2567นะครับผม น้องมุกฉลาดไปกินในร่มไม่ร้อน <laughs> พอสินหิวอยู่ตรงนี้หญ้าอร่อยดี หญ้าตากแดด กินหญ้าตากแดดดีกว่าพ่อสิน นี่นะครับผม ชมบรรยากาศ ปกรณ์ก็จะ หลบลมตรงนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวให้แม่ควานไปซื้อเปลนะครับซื้อเปลมาอีกอันแล้วก็หาผูก เปลนอนอยู่ใกล้ๆช้างตอนกลางวันนะครับผม นี่นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน